สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์ Y Destiny ไม่แทงไม่โทษไม่เป็นไรพี่ บ้านมันใหญ่ครับ
บ้านใหญ่จัง
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างคะ
มาครับเริ่มจาก
ครับ แน็กนะฮะรับบทเป็นซันนะครับผมในเรื่องของวันอาทิตย์ฮะ
เย่
ครับนัทนะครับรับบทเป็นเหนือในเรื่องของวันอาทิตย์ครับ
ครับผมจามนะครับรับบทเป็นแซดในเรื่องของวันเสาร์ครับ
สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ รับบทเป็นโชคครับ ในเรื่องของวันเสาร์เหมือนกันครับ
สวัสดีครับเลครับผมรับบทเป็นมาสุขครับในเรื่องของวันศุกร์ครับ
สวัสดีครับยุ่นครับรับบทเป็นเฮียเจียเรื่องวันศุกร์ครับ
สวัสดีครับเพิร์ธนะครับรับบทเป็นทีในเรื่องของวันศุกร์ครับ
สวัสดีครับผมอูครับรับบทเป็นผีเป่าในเรื่องของวันพฤหัสครับ สวัสดีครับผมแชมป์ครับรับบทเป็นทิวในเรื่องของวันอังคารครับผม
สวัสดีครับผมเฟิร์สรับบทเป็นแก่งครับ
สวัสดีครับโทรุนะครับรับบทเป็นพุธในเรื่องของวันพุธครับ
สวัสดีครับผมเต้ครับรับบทเป็นเอกวันอังคารครับ
สวัสดีครับผมกรณ์นะครับรับบทเป็นมันเรื่องของวันจันทร์ครับ
ในเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องราวของคนที่เกิดในแต่ละวัน อยากให้บอกคร่าวๆของแต่ละเรื่องของแต่ละคนหน่อย เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนค่ะ
ครับผมก็คือทั้ง7วันเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อมโยงกันอย่างเช่นเป็นเพื่อนสนิทกันหรือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แต่ละคนก็เอาเดี๋ยวไปจอเองแล้วกัน
ของวันอาทิตย์
เอาวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ของผมก็จะเป็น รุ่นพี่ครับผมเป็นคนที่ชอบเสี่ยงทายเป็น รักในศักดิ์ศรีนะครับผมรักเพื่อนพ้องแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องเลยถ้าไม่มีข้อนี้คือจะไปต่อไม่ได้เลยคือไม่มีเงิน ก็คือใช่ฮะก็ต้องหาเงินก็เลยไปเป็นติวเตอร์ให้กับน้องเหนือเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
ก็เลยจะมีเรื่อง ทั้งดีทั้งเศร้าทั้งสนุกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นครับผมแต่ที่รู้ทุกเรื่องคือสนุกแน่นอนครับ
ต่อวันจันทร์เลยครับ
วันจันทร์ค่ะ
ครับผมโยกไมค์กลับมา ครับผม รอไมค์แป๊บนึงนะ ครับผมสำหรับเรื่องของวันจันทร์นะครับ สำหรับเรื่องของวันจันทร์นะครับ เป็นเรื่องของเด็กปีหนึ่งที่เขาวันจันทร์เนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องรักแท้นะครับ เราต้องมาเจอกับพี่ทีม ซึ่งเป็นกลุ่มล่าแต้มซึ่งเป็นพี่ปี2เดือนมหาลัยนะครับ ซึ่งก็พวกด้วยความน้องมันอ่ะเขาเป็นเด็กปีหนึ่งใช่ไหมแล้วไปเจอกับกลุ่มล่าแต้มเนี่ยมันก็จะเกิดความแบบว่าเหมือนถูกล่อลวงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูว่าหลังจากเขาถูกล่อลวงเนี่ยแล้วเหตุการณ์มันจะเป็นไงเขาจะแบบสมหวังในความรักไหมหรืออะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้ววันอังคาร
ครับผมรอไมค์ก่อนเอาฝั่งนี้
เลย
ก็สวัสดีครับทิวเนี่ยก็จะเป็นตัวละครของวันอังคารนะครับทิวเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ยอมคนครับผมแล้วก็ทิวเป็นนักมวยด้วย แล้วเจ้าตัวทิวเนี่ยอยากเป็นโค้ช แล้วก็ได้พบกับเอกครับผมเอกมาสมัครชมรมมวยทำให้สองคนนี้ได้เจอกันครับผม
เราอะไรกันดีครับ
ใช่ครับเราได้แค่นี้ครับ
วันพุธค่ะ
วันพุธครับ
โอ้ ครับ สวัสดีครับ ก็วันพุธนะครับ ก็เป็นเรื่องของพุธนะครับ พุธอยู่ปี2ครับเรียนมนุษย์อิงครับผม แล้วก็ พุธเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ครับ แล้วก็สัมพันธ์เก่งมีเสน่ห์ ครับเจ้าชู้มากอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้วันหนึ่งได้มาเจอแก่งไปครับให้แก่งเล่าให้ได้ไป
ประมาณนี้ให้เราให้แก่งเล่า แก่งก็เป็นคนที่เจ้าชู้เหมือนกันครับไม่ต่างอะไรจากพุทธเลยครับ ก็อยู่ในแก๊งล่าแต้มครับ แล้วความสัมพันธ์ของเราก็ซับซ้อนแบบ เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปแอบแซบกันครับ เรื่องนี้นะครับ
Friend with
ฝากติดตามด้วยนะครับ เรื่องของวันพุธครับประมาณนี้ครับ
พฤหัส
พฤหัส
โอเค วันพฤหัสนะครับผมมันเป็นวันที่เกี่ยวกับ sense การสื่อกับบางสิ่งบางอย่างได้ ซึ่งเติร์ดเนี่ยก็เกิดวันพฤหัสครับทำให้เติร์ดเนี่ยได้มาพบกับผีเป๋า แล้ว ผีเป๋ากับคนเนี่ยก็มาแบบสร้างความสัมพันธ์กัน แต่ความสัมพันธ์จะเป็นกันยังไงจะเป็นยังไงต้องรอดูครับ
ครับผม
ครับผม
ศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ครับผมวันศุกร์แสนพิเศษของพวกเรานะครับเพราะเรามีถึง 3 คนนั่นเองฮะไม่ใช่แค่ 2 คน
อีกแล้ว
ครับผมมีอะไรพูดอีกไหมฮะ
แค่นี้เล่าครับเล่าว่า
อ๋อโอเคครับผมก็อย่างผู้อื่นเนาะก็เราก็ใช้เล่นกับการลักษณะนิสัยของคนเกิดแต่ละวันของวันศุกร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจมอยู่กับอดีต ซึ่งก็คือเรื่องราวของมาสุขตัวแทนของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยก็จะจมอยู่กับเรื่องราวความรักในอดีตทำให้ไม่สามารถ move on ไปเริ่มต้นใหม่ได้ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับด้านหนึงก็จะเกี่ยวกับพี่เพิร์ธซึ่งเล่นเป็นทีแล้วก็อีกเรื่องหนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับพี่ยุ่นเล่นเป็นเฮียเจียครับ
ประมาณนี้
เฮียเจียมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ประมาณนี้นะครับ เราทราบไปแล้วนะว่าเป็นอดีตกับปัจจุบันนะครับก็ไปรอดูนะว่ามันจะ ฟิกกันขนาด fiction กันขนาดไหน
อาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าที่คนคิดกันไว้ก็ได้นะครับ
ลองไปฟิกกันดูครับผม
วันเสาร์อะค่ะ
ครับผมวันเสาร์ครับ ครับผมเรื่องของวันเสาร์ก็เป็นเรื่องของเจ้าเสน่ห์นะครับ วันเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าแซด แซดเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากโตครับ แล้วก็ มีความฝันว่าอยากจะ 18 อยากจะฮอตอยากจะดัง แล้ววันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งเขาก็อยู่ในร่างที่โตแล้วเลย ใช่ แล้วก็หลังจากตัวเขาโตแล้วเนี่ยเขาก็เลยไปตามหาเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าโชคครับ จะเป็นยังไงกันถามโชคดูเลยครับ
ก็ผมก็เป็นเพื่อนสนิทของแซทเนี่ยครับตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ ต้องมารอดูกันว่าหลังจากที่แบบแซทโตขึ้นมาแล้วเนี่ย โชคจะ รู้สึกยังไงครับผม
ใช่
ครับผม
งั้นถามหน่อยใน7 วันเนี่ยคิดว่าเรื่องของใครแซ่บสุด
โอ้ย
ไม่ยากหรอกครับไม่ยาก
แซ่บ
เสื้อมัน
เออมัน
เฮ้ยมันสุกมันสุก
ให้คิดว่าเรื่องของใครแซ่บสุด
จริง ๆ เลยนะ
วันพุธครับคิดว่าวันพุธครับ
วันพุธครับ
แซ่บ
แซ่บและสี
ไม่ค่อยได้ยิน
อ๋ออ่ะ
วันจันทร์เหรอครับ
จันทร์เหรอ
วันจันทร์ใสๆแต่
คิดว่าวันพุธแซ่บยังไง
ดูจาก teaser ก็น่าจะรู้แล้ว
ครับ
ว่ามัน
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
ขอส่ง
ส่งด้วยส่งด้วยส่งได้นานนะครับส่งไม่ได้
แก่ง
เอาจริงเหรอ
ได้เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว ให้เกิดข้อมูล
อย่าบังหน้า
แกงส่งได้
เฮ้ย
เอาแล้วอะไรครับเนี่ย
กูอยากลอง feel แบบเขาเป็นแฟนของเรา เขาทำกันยังไงวะ ได้ จัดให้
เดี๋ยวยังไม่ cut เลยยังไม่สั่ง cut เลย
พอแล้วมันจะลามปาม
ไม่ไหว
จะมีเสียงมาก
ครับ
แล้วคิดว่าเรื่องของใครเศร้าที่สุด
มา
ตรงมาใครอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของวันอาทิตย์ครับ
คือผมมาเป็นน้องรหัสคนนี้ครับ
ในเรื่อง
ในเรื่องแล้วรู้สึกว่าพี่เขาไม่มีวันที่เขาจะมีความสุขเท่าไหร่
เข้าทั้งเรื่องเลย
นี่กระซิบว่าอะไรนะครับ
ไม่ค่ะเรื่องของใครเศร้าสุดคะ
อ๋อน่าไม่แน่แต่มันจริงๆมันทุกเรื่องเนี่ยมันมีซีนดราม่าซีนอะไรอยู่แล้ว
ครับ
พูดก็ได้ไม่ต้องย้ายไปได้ยิน
อ๋อไม่ต้องย้ายไม่ได้ยินรายการ
ครับ
ครับผมว่าทุกเรื่องมันก็มีดราม่าแหละแต่ว่าผมว่าเรื่องวันศุกร์มันจะค่อนข้างไม่มี happy เยอะเท่าเรื่องอื่น
ครับ
หรือเปล่า
ใช่ครับค่อนข้างเศร้าตั้งแต่ต้นเลยเนาะ
ครับ
แล้วตอนจบครับแล้วตอนจบ
ผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ว่าเขาตัดอะไรออกมาในเรื่องอื่นบ้าง เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเรื่องไหนจะ on กันวันนี้ตอนแรกนะครับเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าจะ on
แล้วเรื่องของใคร
ไม่รู้ว่าจะ on วันนี้เอาวันนี้แหละ on วันนี้แหละครับตรวจครับ
ค่ะแล้วเรื่องของใครที่
อะไรนะฮะ
และเรื่องของใครที่เป็นรักมุ้งมิ้งที่สุด
โอ้
เฮ้ย นี่คนนี้คนนี้ เออใช่ใช่ให้มัน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบ
วันจันทร์วันจันทร์
ไม่แต่ว่า
ไม่ใช่เลย
คือยืนเฉยๆก็มี
เรียกว่านักมวยมุ้งมิ้ง
คุณเป็นดารา
ไม่แต่นี่คือพูดถึงรักใสๆที่ทำพี่ชีวินบ่นอยู่ในหัวแล้วรักใสๆหัวใจอ่อน
รักใสๆหัวใจอ่อนใจ ใจอ่อนใจ
อย่างนี้มันต้องมีท่าแล้ว
ไหนเราทำสิ
ทำยังไงก่อน
รัก
รักใสๆหัวใจอ่อนใจ
อย่างนี้
ทำไม
จะทำให้ดู
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่ใช่นี่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่เนาะ
จบแล้วต่อครับต่อ
เอา
มาถึงเรื่องนี้ดีกว่ารักสามเศร้า
อันนี้ก็
พูดไปแล้วมันไม่มีรักสามเศร้าในเรื่องนี้
ไม่มีรักสามเศร้า
ไม่มีในวันของผมนะ
แต่ว่ามีเลคนหลายใจแทน
ไม่ใช่ต้องไปดูก่อนนะ
อ่ะคร่าวๆหน่อยทำไมรอบนี้ควงสอง
อะไรนะครับ
ทำไมรอบนี้ทะเลควงสอง
ก็หนูสวยอะแม่ ยอม
ตอนนี้ก็คือทะเลผมยาว3 เมตรแล้วนะ
ลาพันเซล
ถาม
ไม่คือจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวละครที เขาก็อยู่ในอดีตของมาสุ มันเกิดอุบัติเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาหายไป แล้วก็ทำให้ตัวละครเลบอกไม่ได้นะไม่เดี๋ยวอันนี้มันพูดได้ แล้วก็
ดูหน้าพุ่มกับ
มันทำให้ตัวละครเลพูดบอกไม่ได้นะครับ แล้วก็อยู่ดี
เราพูดแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
อ่ะ
มันใกล้จบเรื่อง
อ๋ออ่านปากนะ
งั้นถามงั้น
ๆที่ผ่าน
อ๋อ
มีจริงหรือเปล่า ก็ต้องติดตามดูนะครับ
ใช่ครับ
งั้นถามถ้าบอกว่าอันนี้อดีตปัจจุบันและอนาคตเลือกคนไหนคะ
เฮ้ย
ติดตามที่ Y Destiny
อ๋อถ้าติดตามใน Y Destiny นี่จะรู้เลยว่าเลือกปัจจุบันหรือเลือกอนาคตใช่ไหมครับ
อะไร
อ่ะไหนไหนมาคู่วันอาทิตย์หน่อยเดี๋ยวจะเหงาไปหน่อย
ไม่ต้องย้ายไปไม่ต้องย้ายไป
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามอ่ะ
คู่นี้บอกเลยว่า
ขอบอกขอให้ช่วยมาคู่วันอาทิตย์นี้หน่อย
มันก็เป็นเรื่องแบบคู่รักต่างวัย
เอาดีวันอาทิตย์ไม่ค่อยมีอะไรให้เมานะครับ
เออ
วันอาทิตย์จะเป็นวันที่ดูดีครับไม่ค่อยมีพฤติกรรมอะไรล่อแหลมเท่าไหร่ผมรู้
เออ
ผมรู้สึกว่าอาทิตย์มันต่างขั้วครับคนหนึ่งรวยรวยอีกคนหนึ่ง
จนจน
รวยรวยหรือว่าเป็นคุณหนูที่อ่อยเห็นแบบไปอ่อยเขา
จริงๆมันเป็นเรื่องความรักแบบนอกจากต่างวัยแล้วเป็นแบบต่างฐานะครับผมแบบรักที่เอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเคยดูบ้านสายทองกันไหม
เคย
อะไรคล้ายๆอย่างนั้น
เป็นง่อยด้วย
เราพอ
ไหนถามหน่อยแล้วตอนนี้เอื้อมถึงหรือยังคะวันอาทิตย์อะ
อะไรนะครับ
รักเอื้อมถึงหรือยังคะ
เหมือนจะแค่แบบกำลังจะเอื้อมสุดแขนแต่ยังไม่ทันสุดแขนเราก็เข้ามาในอ้อมกอดแล้ว
ไป
คนหนึ่ง
ต่อไปต่อ
วันพฤหัสหน่อย
ครับ
เล่นเป็นผีกับคนเป็นยังไงบ้าง
ผีกับคนก็ยากครับแตะตัวอะไรกันไม่ได้เลยใช่ครับ
อันนี้คือรักต้องห้าม
รุ่นหนึ่งจริงนะคือแบบจะ มี moment อ่ะก็มี moment
เอ้าแล้วเห็นจูบกันใน trailer แล้วเห็นจูบกันใน trailer
เห็นกอดกันด้วย
แล้วเห็นจูบกอดกันใน trailer
หรือว่าพี่ชีวินตัดหลอก
หรือว่าซีนบนเตียงนั้น
ใช่ครับก็แบบสื่อสารกันยากต้องใช้ความเชื่อใจครับ
แล้ววันเสาร์อะคะมีอะไรที่ว่าจะมางานสู้หรือว่าวันเสาร์
ให้คนอื่นพูดเลย
ผมเห็นว่าวันเสาร์คือจะเป็นแบบ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้
เคย เพราะมันก็เป็นซีนอยู่ใช้ชีวิตปกติทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้าก็ไม่รู้
เอาก็อยู่บ้านอากาศมันร้อน
อ๋อ
ร้อนแหละ
อยู่คนละประเทศกับเยอรมันวันจันทร์ใช่ไหม
โอ้คนละโลก
ผมอ่าน Twitter มาเขาบอกว่าขาวยิ่งกว่ากำแพง
โอ้กำแพง
หมายถึง
เฮ้ยเล่นไปไม่ถูก
ข้าม
เสื้อเรา
แล้ววันจันทร์ล่ะ
ครับผม
วันจันทร์ล่ะ
ครับ
มาเดี่ยวเลยวันเนี้ย
ใช่ครับเหงามากครับวันจันทร์เป็นแบบรักใสๆครับผมขายความใสคือเรื่องอื่นเขาจะมีประเด็นหลายอย่างใช่ไหมของเราก็ขายความน่ารักก็พอแล้วครับก็ล้นจอแล้ว
แต่ว่าก่อนแล้วก็ไม่ใช่ใสนะ
ใสเอาถ้าไม่ใสเป็นยังไงครับ
โอ้ย
เห็นแบบมีแบบบทอ้อนๆนี่เราอ้อนเก่งไหม
ไปลองทำเสียงน้องมัน
เอายังไงอะคะ
ผมจะบอกนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคู่จริงครับไม่ใช่คู่จิ้น
เฮ้ยโอ้ยเรื่องนี้พูดได้ยาวครับ
ไม่แก้ตัวเลย
ไหนเล่าให้ฟัง
วันนี้เขาอยู่ไหน
มีพี่ยุ่นเคยไปเห็นคู่นี้ด้วยใช่ไหมที่ห้างอ่ะ
เซ็งปิ่งอะ
อ๋อแล้วคิดว่าในเรื่องนี้มีคู่จริงกี่คู่
เฮ้ย
ตอนนี้รู้ก็คู่เดียว
ใช่ตอนนี้เห็นคู่เดียว
อ๋อเพราะคู่อื่นยังดีลกันไม่จบหรือว่า
คู่อื่นเขายังไม่เปิดเผย
อะไรนะโมโนเมียว
ทะเลน่าจะยังเลือกไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วโทรเล่นได้ยังอ่ะ
สวนเร็วนะ
สรุปคิดว่าคู่ไหนคู่จริง
ทุกคนได้คิดเหมือนกันครับ
แล้วเราไม่ใช่หรอเราไม่ใช่หรอ
ต้องไปดูกันครับ
แล้วสุดท้ายแล้วให้ฝาก
จะบอกว่าเรายังไม่เปิดเผยเพราะเป็นคนเงียบกินเงียบกันหมดเลยนะ ได้เปิดเผยนะ
เงียบเงียบ
เห็นทีไรนะครับมาแรกๆที่มาเวิร์กช็อปเอ๊ะเฮ้ยทำไมมาพร้อมกันอ่ะไม่มีไรมีอะไรมารู้ที่หลังทีฮะว่าไปอยู่ด้วยกันมาก่อนหลายคนเลย
แล้วเรารู้เรื่องเขาได้ไง
โฟกัสเรื่อง Y Destiny ซีรีส์ที่จะ on คืนนี้ครับ
เรารู้เรื่องได้ไง
อะไรนะฮะ
เรารู้เพราะเราก็มากับเขา
คนช่างสัง
อ้าว
คำถามต่อไป
เป็นคนช่างสังเกต
อ๋อโอเคอ่ะสุดท้ายให้ฝากซีรีส์หน่อยค่ะที่กำลังจะ on คืนนี้
ครับผม
ครับผม
คน
ก็
ข้างหลังข้างหลังพูดบ้างให้ยุ่นพูดบ้าง
ครับผมพี่ยุ่นมา ขายของเนี่ย
โอเค ฝาก Y Destiny ด้วยนะครับ ทุกวันอังคาร4 ทุ่มตรงทาง AIS Play ทุกเครือข่ายก็ดูได้ครับผม หรือว่าจะเป็น inter fan ดูได้ที่ YouTube นะครับ ตอนกี่โมงครับพี่เพิร์ด
ภาษาอังกฤษใหม่เลย
So for international fans, you can watch Y Destiny every Tuesday from 10 p.m. till midnight Thai time within those 2 hours, and you can watch it at AIS channel on YouTube.
Yeah, that's right. Yeah.
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ